สวัสดีครับ เต้ยลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่อำเภอเบญจลักษ์ศรีสะเกษครับ สิบสี่ องศาพี่น้อง เพิ่นสิอยู่จั่งใดครับ มื้อนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ ผมสิพาพี่น้องไป เอ่อ ขออนุญาตทำคลิปเชิญชวนพี่น้องชาว YouTube คำผุนร่วมมิตร Channel นะครับ หรือพี่น้อง เอ่อ แฟนคลับแฟนเพลงของคำผุนร่วมมิตรนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับผมพี่น้องงานสำคัญนะครับผมเดี๋ยวให้ไปพ้อกับเจ้าของงานกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ นี่นะครับผมวันนี้
อ่าฮะ โอ้ผมก็ยุ่งแท้
บ่ได้มาหาพระเอกหนึ่งโดนนะครับเราจำหน้าบ่ได้พี่น้อง โอ้ยยังว่าบ่ได้แวะเซเว่นจักเทื่อนะครับบ่มีมีดโกนหนวดพี่น้องเอ้ย
โอ้คือนะ
เอ้าสวัสดีครับพระเอกนะนี่นะครับผมเป็นจั่งใดเนี่ยครับผม
สวัสดีครับผม
สิบสี่ องศามื้อนี้
ก็พอได้อยู่ครับ โอเคอยู่
แม่นบ่ครับอบอุ่นครับพี่น้องสังเกตว่าเอ่อพระเอกหนึ่งนี่หนาวปานใดต่อให้ติดลบก็ก็ยังอบอุ่นนะครับเพราะว่าบ้านรักเพิ่นนี่
นะครับ เหนียวแน่น
อุ่นหนาฝาคั่งเหนียวแน่นแรง
แม่นเหนียวเหนียวแน่นเหนียวแน่น
ไปไสมาไสก็อบอุ่นนะครับพี่น้องบัดทีนี้อ่าเราเว้ากันตอนต้นคลิปครับพี่หนึ่งวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับเป็นงานอะไรครับ
เป็นงานอ่าทำบุญฉลองอัฐินะครับของคุณยายนะครับซึ่งเป็นคุณยายของผมที่เลี้ยงผมมาแต่น้อยนะครับ
ครับผม
วันที่ ยี่สิบหก อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจหรือว่าไปเอาบุญนำกันเนาะครับเนาะมื้อนั้นทีมงานคำผุนร่วมมิตรอ่าก็สิไปทำการแสดง ซึ่งวันนั้นก็จะมีมหรสพก็จะมีรถแห่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนต้องขอขอบคุณสำหรับอ่าคุณพ่อวิทูลแล้วก็ผู้บริหารเจ้าของวงนะครับ หรือว่าทุกๆตำแหน่งและก็ศิลปินน้องๆพี่ๆและก็รวมทั้งอาจารย์ทุกท่านนะครับ ไปร่วมร่วมบุญนำกันมื้อนั้นแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับ พี่ๆแม่ๆน้องๆอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ไปอ่าเป็นการไปร่วมทำบุญนำกันเนาะครับเนาะมื้อนั้นก็ถือว่าเป็นงานซอยหลายๆคนก็ไปซอยไปให้กำลังแรงใจนะครับผม
ครับผม ครับ เล่าเล่ากำหนดการคร่าวๆนะครับวันที่ยี่สิบหกงานเริ่มตั้งแต่เวลาใดรับชมรถเห็นว่ามีรถแห่อิหยังจั่งซี้ตั้งแต่ตอนตอนใด
มีรถแห่ตั้งแต่น่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่บ่ายสามนะครับ
เดี๋ยวไล่ใหม่เลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนี่กิจมันมีกิจกรรมอิหยังแหน่จั่งซี้นะครับผม
ฮะ กิจกรรมก็บ่มีหยังหลายก็ทั่วไปเหมือนเหมือนมันบ้านอื่นนะครับ
ครับผม
วันที่ยี่สิบห้าบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาก็คืออ่าห่อข้าวต้มเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบหกก็จะมีอ่าโกนผมนาคนะก็ซึ่งเป็นหลานนะครับ
อ๋อมีงานบวชพร้อมบ่ครับ
มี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 หลานบวชด้วยนะครับหลานชายบวช
อ๋อ โอ้บุญใหญ่ตั่วครับนี่บุญใหญ่ครับบุญใหญ่
ครับแล้วก็มีรถแห่รถแห่ตกกลางคืนมาก็จะเป็นชมหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับเรียนเชิญพี่น้องเด้อครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ
สถานที่ครับ
สถานที่กับบ้านโนนสะพังยางตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวจังใดผมสิให้อ่าน้องๆทางบ้านเพิ่นไปปักหลักปักป้ายให้เด้อครับเด้อขอบพระคุณเด้อที่ ขอบพระคุณพี่น้อง อ่า ผู้ที่เพิ่น อ่า ร่วมทำบุญมาก่อนหน้านี้บ่ว่าสิเป็นทางออนไลน์นะครับ ที่ผู้เพิ่นมาบ่ได้ก็ขอขอบคุณเด้อครับ แล้วผู้สิไปก็ขอขอบคุณนำพร้อมนะครับ เด้อ ผู้ใดสิมาก็ขออนุโมทนาสาธุผู้ใดมาบ่ได้ก็อนุโมทนาสาธุนำนำพร้อมนะครับ
เห็นว่ามื้อนั้นน่า น่าสิมีไลฟ์สดให้เบิ่งพร้อมนะครับผม
แม่นบ่
แม่นแม่นครับ อั่น เห็น เห็นเพิ่นคุยคุยกัน
อุ๊ยขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องลอง confirm อีกเที่ยหนึ่ง
ขอบพระคุณนะครับ
เผื่อ เผื่อมีผู้ใดอยากสนับสนุนไลฟ์สดอิหยังก็ได้คือกัน
อ๋อ ครับ
แต่ แต่เห็นเบื้องต้นเห็นมี เห็นมีคุยอยู่ครับ
อ๋อแม่นบ่ครับโอ๊ย
แม่นครับผม
ผู้ใดกัน เพิ่นไลฟ์สดให้บ่
ครับผม
ก็คิดว่าเนาะ ถ้ามีก็
คิดว่าเดะ ถ้ามีถ้ามี
ก็ดีก็ขอบคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่า
ครับผม
ผู้ใจดีเด้อ ขออนุโมทนาสาธุนำพร้อมเด้อครับผม
ครับ บัดทีนี้มื้อนี้เราเดินทางต่อพี่น้อง
วันนี้เดินทางไกลมากเลย
อิ่มบุญแล้วนะครับ
วันนี้เราเล่นอยู่เบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษถ้าพี่น้องจับ จี พี ลองเบิ่งว่าชีวิตหมอลำบ่ได้บ่ได้สวยหรูบ่ได้เดินทางแบบง่ายๆบ่ได้ไปมาแบบง่ายๆ
ครับผม
สบายสะดวกนะครับมื้อนี้เราอยู่เบญจรักษ์ศรีสะเกษแต่ว่ามื้อแลงเราเล่นอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเดินทางสามร้อยกว่าโล นี่คือชีวิตหมอลองหมอลำครับฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอย ฝากหมอลำผู้น้อยคำผุนร่วมมิตรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหลายหม่องหลายบอนเป็นกำลังแรงใจให้ศิลปิน หมอลองหมอลำในเด้อพี่น้องเด้อครับ ยี่สิบบาทร้อยหนึ่งเป็นกำลังใจในการเดินทางการอยู่การกินของน้องๆพี่ๆน้องๆนะครับ อ่าขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณที่เขามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วย อ่าผู้ร่วมเดินทางไปกับเราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นั่นก็คือกระทิงแดงเอ็กซ์ต้าฝาแดง แล้วก็ขอบคุณสำหรับโสมฮีโร่เคียงคู่กันมานะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับบ้านป้ายขอนแก่น แล้วก็ เครื่องอ่าแล้วก็น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์นะครับ นี่คือผู้สนับสนุน สอง ปีซ้อนกับคำผุนร่วมมิตร ขอบคุณคุณพยายใจดีนะครับ ที่ดูแลลูกหลานมาโดยตลอดนะครับอ่ะ ขออนุญาตเดินทางเก็บของสัมภาระมื้อนี้เดินทางอยู่อำเภอพุ่นละ เมืองหมอลำขอนแก่น เมืองหมอลำครับ มัญจาคีรีงานดอกไม้เนาะ
ครับผม
อ้าว ฝากพี่น้องกันแล้วกันครับ ขอให้ทีมงานัทุกๆ
คร บ
คนแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลง เดินทางไปมาตลอดปลอดภัยมาเบิงหมอลองหมอลำครับ ก็ให้ลูกหลานทีมงานคำผุนร่วมมิตร เดินทางตลอดปลอดภัยสุขสุขคนนะครับ รักษาสุขภาพสิ่งสำคัญครับผมอ่ะ
ครับผมขอบคุณหลาย
สวัสดีคร
ๆ ครั
บ ขอบัคุณแอดมินด้วยนะครับ
บไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณคร
ครัับ
บ